สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาคุยกันนะครับ กับรายการคุยชิวๆ
คุยชิวๆ on Tuesday ตะลึดตึกโป๊ะ
on Tuesday เราก็ไม่มี
ไม่มีคลิปลงนะ
อะไรคลิปครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาแต่คลิปคือไอเด็กมันไม่มาร้านเลยว่ะมันคือพ่อเราก็เข้าใจพ่อแม่เขาก็ปลอดภัย คือไอคนที่มีเด็กที่มันเป็นแชมป์อะไรเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ปล่อยมาก็เลย เดี๋ยวต้องเอาเด็กพี่บอลแล้วสุดท้ายเรามาจัดกันเอง
เออ เออ
ก็เราจะมา บอกข่าวสารกันละกันอ๋อน้องๆไปลองเล่นดีดูไหม ทางพี่เห็นเพจพี่อยู่ไปเห็นมาเพจของบัดดี้ไทยบัดดี้อ่ะ เขามีเล่นบัดดี้ไฟแบบภาค S อย่างภาคชินอย่างเดียว
โอ้ยนะ
ไม่ใส่อย่างอื่นเลย เดี๋ยวพี่ก็จะลองเล่นแล้วลองจัดดูแล้วลองทำดูนะ
S5 ครับ S5
แต่ก็ไม่ซีเรียสนะแต่ผสมกันก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง
S5
S ล้วนๆดูว่าเป็นยังไง ก็ข่าวสารต่อไปก็เป็น พรุ่งนี้ก็จะมีกล่องใส่การ์ดนะไม่ใช่ กล่องสำหรับใส่การ์ดของน่าจะเป็นลาย
วันการ์
แวนการ์ดนะ ก็ 95 บาท Shopee Lazada พี่ก็จะมีขายพรุ่งนี้ก็จะลงไว้ แล้วก็พุธถัดไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะไฮไลท์สปอตไลท์เลย
อือหือ มันคือ
การ์ดบัดดี้ไฟออกนะครับ เลื่อนมา 3 อาทิตย์แล้ว
โอ้โหตัวนี้
มันก็คือชุด SUB 01 and 02 ใช่ไหม
โอ้โห ตัวนี้เลื่อนมาหลายรอบ
03 นะครับ
02
03 เลยใช่ไหมออกมา 3 สีเลยไอ้ 3แบบ
เอ้ย
เอ้ย01 02
01 01
01
ถูกแล้ว
ถูกแต่3 ขีด
02 แต่ออกมา 3 แบบ
เอามา3 ขีด
3 ขีด
มี3 01 and 02-1-2-3น้องๆที่ pre-order พี่ไว้เนี่ย แล้วไปยกเลิกก็คือกลัวไม่ได้การ์ด promo ไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้การ์ด promo ยังเหลือ แล้วพี่จะเก็บไว้สำหรับพวกที่ pre-order มาแล้วเนี่ยพี่จะล็อกไว้เลย
อ่า
ล็อกไว้เลยไม่ต้องกลัวหมดพอของมาปุ๊บพี่ก็ใส่ไปพร้อมกับ สินค้าเลยไม่ต้องห่วงนะ ได้ทุกคนคนที่ pre-order มานี่พี่ล็อกไว้เลย
แล้ว
ทุกๆ320 บาทจะแจกให้1ใบ ไม่รวมค่าส่งนะ
คนที่เคย pre-order ไว้ตั้งแต่นานแล้วแต่ว่ามันหมดเวลาครับ
อ๋อเพราะมันเลื่อนคือทาง
ใช่มันเลื่อน
Shopee เนี่ย พี่จะ pre-order ได้แค่30 วัน เนี่ยมันเลื่อนมา3อาทิตย์แล้วเนี่ยมันก็เลย30 วันพี่ก็เลยส่งไม่ได้แล้ว มันจะขึ้นตัวแดงให้พี่ยกเลิก น้องๆลองไปดูนะครับว่า เอางี้แล้วกันใครที่ซื้อเกินสัก2อาทิตย์3อาทิตย์อะยกเลิกแล้วซื้อเข้ามาใหม่แล้วกันนะถือว่าช่วยพี่ด้วย พี่จะได้จัดส่งแบบธรรมดาแบบจัดส่งง่ายๆนะคือบางทีพี่ไปส่งแล้วทางขนส่งบอกว่าเบอร์นี้เขาลบไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเกินระยะเวลา30
อ่า
วัน น้องๆที่ซื้อมาสัก3อาทิตย์แล้วกัน ประมาณ3อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยกเลิกไปเลยแล้วซื้อเข้ามาใหม่ เดี๋ยวพี่จะล็อกของรางวัลไว้ให้นะครับ เอางี้แล้วกัน pre-order มาเนี่ย ใครที่ pre-order มานะ พี่ให้การ์ด promo คูณ2ไปเลย
โอ้
เฉพาะ pre-order นะ พี่ทำ pre-order อะไรไว้เนี่ย
ชิน ชินยูบี
ไม่ว่าชินไม่ว่าบัตไม่ว่าชินหรือว่าแวนเนี่ยตอนนี้นะ
ตอนนี้แวนการ์ด
ตอนนี้ที่พี่ทำวันการมี pre-order ไหม
มีทีดี
มี TD 0304 ถ้า
0304
เอาแค่นี้ก่อนคือ 1 รายการ S UB 01 and 02 pre-order ถ้าถึง 320 พี่จะให้ของรางวัลคูณ 2 อย่างได้ใบหนึ่งก็เป็น
อ้าว
2 ใบ ใครได้ 2 ใบเป็น 4 ใบ แล้วก็แวนการ์ดก็ไม่น้อยหน้าก็เป็น VTD 03 กับ 04 ถ้าเกิดซื้อถึง 320 พี่ก็คูณ 2 ไปเลย
โอเค
นะ เอางี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องยกเลิกแต่ใครที่ซื้อเกิน 3 อาทิตย์รบกวนน้องยกเลิกให้พี่หน่อย แล้วซื้อเข้ามาใหม่ยังไงก็เดี๋ยวคูณ 2 ให้เหมือนเดิม ทุกครั้งช่วงนี้ตอน pre-order 2ชุดนี้นะ pre-order เมื่อไหร่ pre-order นี่คือให้คูณ 2 เลย
ว้าว
โอเคนะ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่าง
งั้นหน้าร้านผมไม่ซื้อนะ เดี๋ยวผมไปออเดอร์ใน Shopee เอา
โอ้เงี้ย
ได้แล้วแต่หน้าร้านก็พี่ก็ให้อยู่แต่ว่าไอฮิวบอกงั้นเดี๋ยวผมไป pre-order Shopee เอาเลยตามสบายก็ไปซื้อใน Shopee เอาก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปหาโค้ดส่งฟรีเอา
ก็ไปเสียค่าส่งค่าส่งแล้วแต่สะดวกเอาชอบเลย
เอา
ก็แล้วแต่ใครที่อยู่ในเพจอยากได้ สองต่อก็ไปซื้อใน Shopee ก็ได้พี่ก็ไม่ว่า
อ่า
มันเป็นทางเลือกเลย โอเคงั้นก็มีอะไรอีกไหม ช่วงนี้แข่งก็งดก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะบอกล่วงหน้า อันนี้ก็ข่าวสารแค่นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ